สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก The Game Room และหลังจากที่ทำการเปิดตัวอย่างซุ่มซ่าม เจ้ากวางน้อยสุดน่ารัก Lillia ก็ได้เผยตัวออกมาในฐานะแชมเปี้ยนคนล่าสุดของ League of Legends ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเหล่าแฟนๆเนี่ยก็ดูจะตอบรับเธอดีไม่น้อยเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาที่แปลกใหม่ ลักษณะนิสัยที่ถูกสะท้อนออกมาทั้งใน gameplay และแอนิเมชันยังไม่นับสำเนียงสกอตแลนด์แบบที่เหล่าคนแคระในเกม RPG จะมีกัน ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมากับวิดีโอต้นกำเนิดของเจ้ากวางน้อยนักเก็บฝันขี้อายคนนี้กัน เอาละถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย เราไปพบกันเลยกับวิดีโอต้นกำเนิด Lillia The Bashful Bloom ลองจินตนาการดูนะ ว่าคุณเนี่ยเป็นความฝันของต้นไม้แห่งความฝันที่ผลิดอกออกมาเป็นกวางน้อยวิเศษ และตอนนี้ต้นไม้แห่งความฝันที่เป็นหมามีของคุณเนี่ยก็กำลังป่วย คุณเลยต้องออกไปตามหาความฝันของเหล่ามนุษย์ที่คุณเนี่ยรู้จักผ่านแค่การมองดูความฝันของพวกเขาเท่านั้น เป็นไง ค่อนข้างที่จะงงเลยใช่ไหมใช่ และนี่แหละคือสิ่งที่เราทีมพัฒนาของ Lillia จะต้องเจอเมื่อเริ่มทำการสร้าง Lillia ซึ่งคำถามแรก ๆ ที่พวกเขาถามกันเนี่ยก็คือความฝันในเกม League of Legends เนี่ยมันหมายความว่ายังไงมันจะปรากฏออกมายังไงในเกมจริงๆ jungler เนี่ยจะเก็บความฝันได้อย่างไร และ jungler เนี่ยมันเก็บอย่างอื่นนอกจากคำด่าว่าทำไมไม่ gank lane ตัวเองของเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยหรือ ซึ่งแดน Riot Maxwell Emmons ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นคนดีไซน์แชมเปี้ยนเขาก็บอกว่าทันทีที่เขาตัดสินใจได้ว่า Lillia เนี่ยจะเป็นแชมเปี้ยนเกี่ยวกับความฝัน เขาก็ได้ใส่ ability ที่ทำให้เป้าหมายหลับเข้าไปใน kit ของเธอทันที ซึ่งมันก็ได้กลายเป็นส่วนหลักของ kit เธออยู่พักหนึ่ง เพราะว่าเธอเนี่ยจะเป็นกวางน้อยชวนฝันได้อย่างไร ถ้าเธอไม่สามารถทำให้คนหลับฝันได้ แต่ไอการทำให้หลับของเธอเนี่ยมันก็ถูกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะเหมือนกันในช่วงการพัฒนา ในช่วงหนึ่ง ability ที่ทำให้หลับของ Lillia เนี่ยถูกทำให้กลายเป็น skill shot แล้วก็ถูกเปลี่ยนอีกทีให้กลายเป็นช่อดอกไม้ที่จะเกิดขึ้นตามกำแพง เพื่อรอให้พวกคนที่ไม่ค่อยมีรอยหยักในสมองเนี่ยเดินไปโดน แล้วมันก็ถูกเปลี่ยนอีกทีให้กลายเป็นกับดักที่ทำให้หลับ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยมันก็ดูเจ๋งดี แต่ว่ามันก็สร้างให้เกิด gameplay ที่มันมี pattern ง่ายๆ ก็คืออย่าเข้าไปใกล้ไอ้กวางนี่นะ แต่ในท้ายที่สุดทางทีมก็ได้พาเธอมาถึงเวอร์ชั่นสุดท้าย ที่ทำให้การทำให้หลับหมู่ของเธอเนี่ยต้องใช้ร่วมกับทุกอย่างใน kit ของเธอ โดยทางทีมพัฒนาเนี่ยเขาได้ออกแบบให้ Lillia มี passive ที่จะทำให้ศัตรูติด Dream Dust จากทุกๆ ability ของเธอ เพื่อให้เธอเนี่ยสามารถกด Ultimate และทำให้ศัตรูทุกคนที่ติดสถานะนี้อยู่ หลับไหลแล้วก็ถูกเธอเนี่ยเก็บเกี่ยวความฝันแล้วก็ชีวิตไปพร้อมๆกัน ซึ่งไอ้ Dream Dust เนี่ยจะทำความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดด้วย ซึ่งก็ได้ทำให้เกิดเรื่องสนุกๆในช่วงพัฒนา โดย Riot Koyunku ผู้ดูแลเรื่องคุณภาพเนี่ยเล่าว่าผู้เล่นที่มาเล่นทดสอบให้พวกเขาเนี่ยบอกว่า passive ของเธอเนี่ยมันโหดเกินไป และพวกเขาก็โชว์ให้เหล่าผู้พัฒนาเห็นด้วยการนำ Lillia เนี่ยไป solo Baron ตั้งแต่เลเวลแรกเลยทีเดียว และหลังจากนั้นหนึ่งในผู้เล่นทดสอบเนี่ยก็ได้วาดรูปรูปนี้ขึ้นมา ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ใช้มันเป็น Splash Art อยู่ช่วงหนึ่งเลย แต่สำหรับ Splash Art ที่แท้จริงของน้องกวางคนนี้เนี่ยมันจะต้องมีความหมายลึกซึ้งมากกว่าการโชว์เทพซ่าตบบารอนอย่างแน่นอน และใน Splash Art สุดท้ายของ Lillia นั้นเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยองค์ประกอบที่น่าสนใจอยู่มากมาย เช่น ไม้เท้า ซึ่งถึงแม้ในเกมเนี่ยเธอจะใช้เพื่อฟาดคอคนอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วมันถูกดีไซน์ออกมาให้เหมือนกับไม้เท้าของคนเลี้ยงแกะ และดอกไม้แห่งความฝันของเธอที่แขวนอยู่ที่ปลายไม้เนี่ยก็มีไว้เพื่อกักเก็บความฝันที่เธอพบ และส่องแสงนำทางให้พวกมันเนี่ยกลับไปยังต้นไม้มารดา Dreaming Tree ของเธอ นอกจากนั้นใน skin Spirit Blossom ของ Lillia เนี่ยถึงแม้จะยังคงธีมของคนเลี้ยงแกะไว้ แต่พวกเขาเนี่ยก็ได้เพิ่มองค์ประกอบพิเศษใหม่ให้เธอ เช่น เปลี่ยนดอกไม้บนหัวของเธอให้กลายเป็นดอกซากุระที่อยู่ระหว่างเขาทั้งสองข้างที่เพิ่มขึ้นมา และยังมีเงื่อนฮานะมุสึบิ ซึ่งเป็นการผูกเงื่อนแบบญี่ปุ่นผูกอยู่ที่ขาของเธออีกด้วย และสุดท้ายไม้เท้าของเธอเนี่ยก็ให้ความรู้สึกเหนือธรรมชาติมากขึ้น แต่ถึงแม้เธอจะมีความฝันวนเวียนอยู่ใน Splash Art และสามารถเก็บเกี่ยวพวกมันได้ในเกม รวมทั้งตัวเธอเองเนี่ยก็ยังเป็นความฝันอีกด้วย แต่มันก็ยังเหลือช่องว่างขนาดใหญ่อยู่ นั่นก็คือเสียง โดยผู้ที่จะมารับผิดชอบด้านนี้เนี่ยก็คือ Riot Dummerwitz โดยเขาบอกว่า Lillia เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่อ่อนโยน ซึ่งมันก็จะไปทับกับแชมเปี้ยนคนอื่นๆที่มีอยู่แล้วในลีกอย่างลูลูไอเวนหรือว่านิโค แต่ Drummerwitz เนี่ยก็บอกว่าเขาไม่อยากให้เธอเนี่ยมีเสียงคล้ายกับคนอื่นเลย Lillia เนี่ยไม่ใช่ตัวแทนของความฟรุ้งฟริ้งโลกสวย แต่เธอเนี่ยคือร่างที่แท้จริงแห่งความฝัน ความฝันซึ่งไม่ใช่สิ่งที่สามารถอธิบายได้ง่าย ๆ เพราะความฝันนั้นเนี่ยมันทั้งเหนือจริง แปลกประหลาด แล้วก็มีความรู้สึกที่แสนสับสน Dummerwitz เนี่ยเขาเลยอยากจะให้ Sound Effect ของ Lillia เนี่ยสามารถแสดงให้เห็นถึงสิ่งนั้นได้ โดย Dummerwitz เนี่ยได้ใช้เสียงที่มีความสับสนทางความรู้สึก แล้วก็ใช้เทคนิคในการวางตำแหน่งเสียงต่างๆ มาใช้ในการสร้าง Sound Effect ของ Lillia เช่น เสียงตอนเธอเหวี่ยงไม้เท้า ซึ่งเราจะสามารถได้ยินทั้งเสียงหัวเราะและร้องไห้ แต่ก็จากตำแหน่งที่มันดูแบบไกลมากๆทำให้มันดูเหนือจริง แล้วก็มีความรู้สึกแบบกลางๆ ไม่ดีไม่ร้าย Dummerwitz บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะสร้างความตรงข้าม ระหว่างรูปร่างหน้าตาที่น่ารักของ Lillia กับความไม่แน่นอนและก็ความน่ากลัวของความฝัน แต่เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนา Lillia เนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้ เพราะตอนช่วงแรกที่มีข่าวเกี่ยวกับแชมเปี้ยนป่าคนใหม่ออกมาเนี่ย Reef Tree เนี่ยเขาก็ได้บอกข้อมูลเกี่ยวกับ Lillia ในคลิป Champion in Season 2020 ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยข้อหลักของ Lillia เนี่ยคือการเป็นแชมเปี้ยนที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ การเริ่มสร้างแชมเปี้ยนของทาง Riot เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนคนไหน จะเริ่มจากสิ่งที่ทีมพัฒนาแชมเปี้ยนเนี่ยเขาเรียกว่าเมล็ด โดยสิ่งนี้เนี่ยเหมือนเป็นหมุดยึดที่ทีมงานเนี่ยเขาจะใช้ในการสร้างแชมป์ ซึ่งสิ่งนี้อาจจะเป็น gameplay เรื่องราวหรือว่าแค่ความรู้สึกของภาพรวมของแชมเปี้ยนก็ได้ โดยเมล็ดของ Lillia เนี่ยก็คือแชมเปี้ยนป่าที่จะเปลี่ยนร่างตามเวลา และก็เป็นหน้าที่ของ Riot Lone Wingy ศิลปิน concept art ที่จะนำสิ่งนั้นเนี่ยออกไปวาดออกมา โดย Lone Wingy เนี่ยได้วาด concept art สำหรับ Lillia ออกมา 3 ภาพด้วยกัน ภาพแรกเนี่ยก็คือบาทหลวงสาวขี้อายที่แอบซ่อนด้านสุดโหดเอาไว้ ต่อมาก็คือกวางเวทมนต์ที่เมื่ออารมณ์ของเธอเปลี่ยนเนี่ยฤดูกาลก็จะเปลี่ยนตาม และสุดท้ายก็คือหมอผีที่มีด้านมืดอยู่ในตัว ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทุกคอนเซปต์เนี่ยเล่นเกี่ยวกับด้าน 2 ด้านหรือความเป็นคู่ขนาน ซึ่งสุดท้ายก็เป็นคอนเซปต์ของเจ้ากวางเวทมนต์ที่ทางทีมเนี่ยเขาชอบกันมากที่สุด เพราะเห็นว่ามันเป็นไอเดียที่แปลกใหม่และใน Summoner Rift เองเนี่ยก็ไม่ค่อยมีแชมเปี้ยนสี่ขาออกมาเท่าไหร่ หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มทำงานเกี่ยวกับคอนเซปต์การเปลี่ยนแปลงฤดูด้วยอารมณ์ของเจ้ากวางวิเศษตัวนี้ เช่น เมื่อเธออารมณ์ดีเนี่ยฤดูจะเปลี่ยนเป็นฤดูร้อน และเมื่อเธอเศร้าจะกลายเป็นฤดูหนาวแทน แต่พอเป็นเรื่องร้อนๆหรือว่าหนาวๆเนี่ยมันก็ดูจะซ้ำกับแชมเปี้ยนที่มีอยู่แล้ว พวกเขาก็เลยพยายามที่จะไปเล่นขั้วตรงข้ามขั้วอื่นแทน เช่น กายภาพกับวิญญาณ วันกับคืน แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนใน Summoner Rift เพราะงั้นมันก็เลยเป็นเรื่องยากเกินไปที่จะทำให้คอนเซปต์พวกนี้มันกลายมาเป็น gameplay ที่ดีได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็เลยเปลี่ยนจากคอนเซปต์เกี่ยวกับกลางวันกับกลางคืนเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นความฝันแล้วก็ฝันร้าย โดยพวกเขาเนี่ยทำให้ Lillia สามารถเปลี่ยนร่างระหว่างร่างฝัน ซึ่งจะมีตำแหน่งเป็น Bruiser และร่างฝันร้ายที่จะมีตำแหน่งเป็น Assassin โดยเธอเนี่ยจะเปลี่ยนร่างทุกๆ 5 นาที ซึ่ง playstyle ในแต่ละร่างเนี่ยก็จะแตกต่างกันมากทำให้ทีมของเธอเนี่ยต้องปรับตามร่างที่เธออยู่ แต่ถึงแม้ทีมพัฒนาจะคิดว่าไอเดียนี้เนี่ยมันเจ๋งมาก แต่เหล่าผู้เล่นทดสอบเนี่ยก็กลับบอกว่าพวกเขาไม่ชอบมันเลย เหล่าทีมพัฒนาเนี่ยก็เลยต้องกลับไปเริ่มใหม่กันอีกครั้ง ซึ่งคำถามที่ทีมพัฒนาถามกันเองก่อนที่จะเริ่มใหม่เนี่ยก็คือพวกเขาจะเก็บอะไรไว้บ้าง เธอจะกลายเป็นแค่กวางเลยหรือเปล่า ไอความฝันเนี่ยยังจะเอาอยู่ไหม และนอกจากนั้นพวกเขาก็ยังได้พบสิ่งใหม่ที่ทำให้พวกเขาตื่นเต้นมาก นั่นก็คือความขี้อายของเธอ Riot Interlocutioner ผู้รับหน้าที่เขียนเนื้อเรื่องของ Lillia เนี่ยบอกว่าในลีกนั้นมีแชมเปี้ยนที่น่ารักอยู่เยอะก็จริง แต่ส่วนใหญ่ใต้ความน่ารักนั้นเนี่ยพวกเขาจะมีความบ้าอยู่ด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับการดีไซน์ตัวละครในลีก เพราะไม่ว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นแชมเปี้ยนแบบไหน พวกเขาจะต้องฆ่าคน แล้วก็จะต้องมีความวิกลจริตเป็นของตัวเองอะไม่ว่าจะเป็นแอนนี่ซึ่งดูน่ารักน่ากอดก็จริงแต่ชอบเผาคนทั้งครอบครัว จิงส์ที่ร่าเริงแต่ก็มาพร้อมกับระเบิด หรืออย่างโซอี้ที่ดูภายนอกเนี่ยอาจจะดีแต่ข้างในเป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างเลยก็ว่าได้ แต่หลังจากที่ทีมพัฒนาได้ดูภาพร่างแอนิเมชันการโจมตีของ Lillia เนี่ย พวกเขาก็เห็นทันทีว่านี่เป็นความน่ารักแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในลีก และพวกเขาก็เริ่มจะหาวิธีทำให้ความขี้อายของน้องกวางตัวนี้เนี่ยมันปรากฏออกมาให้ชัดยิ่งขึ้น โดยพวกเขาเนี่ยก็ได้ทำให้ความขี้อายของ Lillia ออกมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้ผ่าน passive จาก Blooming Blow ของเธอ ซึ่งจะทำให้ Lillia เนี่ยมีความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น ทำให้เธอเนี่ยมีสไตล์การเล่นแบบ Hit and Run ราวกับว่าเธอวิ่งมาตีคุณแล้วก็รีบวิ่งหนีออกไปพร้อมกับตะโกนกลับมาว่าขอโทษนะอะไรเงี้ย แต่ทีมพัฒนาก็ได้พบกับอีกหนึ่งปัญหาในการพัฒนา Lillia นั่นก็คือในลีกเนี่ยมันมี jungler สี่ขาที่ชอบ drift ไปมาในป่าอยู่แล้ว เพราะงั้นเนี่ยทางทีมพัฒนาก็เลยต้องทำให้ผู้เล่นไม่สับสนระหว่าง Lillia กวางน้อยแสนน่ารักกับเฮคาริม ปีศาจครึ่งคนครึ่งม้าจากเกาะแห่งเงาให้ได้ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เลยทำให้ Lillia เนี่ยมี silhouette หรือมีรูปร่างที่แตกต่างจากเฮคาริมให้มากที่สุดทำให้เธอมีหางปุกปุย มีร่างกายที่เล็กกว่า แล้วก็มีสีสันที่สวยงามกว่าเฮคาริม นอกจากนั้นยังทำการ animate ท่าเดินและท่าวิ่งของเธอ โดยยึดเอาการเคลื่อนไหวของกวางจริง ๆ มาใช้ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันทำให้แชมเปี้ยนสี่ขาสองคนนี้เนี่ยแตกต่างกันมากๆ และในช่วงสุดท้ายของโพสต์ Riot Interlocutioner เนี่ยก็ได้บอกว่าถึงแม้จะมีปัญหาและก็การเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วงการพัฒนาของ Lillia แต่เขาเนี่ยก็ยอมรับเลยว่าเธอเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่unique มากๆ และถึงแม้เธอจะไม่ใช่กวางที่สามารถเปลี่ยนร่างได้อย่างที่พวกเขาฝัน แต่ด้วยการเอาใจใส่พรวนดินและก็รดน้ำอย่างดีเนี่ย เธอก็ได้เบ่งบานออกมาเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ในที่สุด และนั่นแหละครับก็คือวิดีโอต้นกำเนิด Lillia เพื่อนๆเนี่ยชอบหรือว่าไม่ชอบดีไซน์ส่วนไหนของ Lillia กันบ้าง ลองมาคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ ส่วนสำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่า Lillia เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่มีคอนเซปต์ค่อนข้างแข็งแรงเลย แต่มันเป็นการสร้าง mechanic ต่างๆในเกมอย่างสร้างสรรค์มากกว่า ที่ทำให้เธอเนี่ยออกมามีเอกลักษณ์แล้วก็น่ารักแบบนี้สำหรับวันนี้ก่อนที่จะจากกันไปเนี่ย ผมอยากจะบอกให้ทุกคนที่ยังไม่รู้เนี่ย รู้ว่าช่อง The Game Room ของเราเนี่ยมีระบบ Member เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครเนี่ยอยากจะสนับสนุนพวกเราก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของพวกเราได้ และสำหรับวันนี้ผม Mac The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใน Summoner Rift ครับ โอซือ